ปัจจุบันเด็กไทยไม่ชอบกินผัก ผลสำรวจออกมาว่า
ทำไมหนูไม่ชอบกินผักคะ
ผักไม่อร่อย
ทำไมผักถึงไม่อร่อย
ผักมีพิษ
ผักมีพิษ
ขม ผักมีพิษ
ทำไมหนูไม่ชอบกินผักอะคะ
แม่บอกว่าผักมีสารพิษ ผักไม่สะอาดกินแล้วจะตาย
สวัสดีครับ วันนี้มหกรรมสุขภาพเรามาจะทำเรื่อง
สลัดผักผลไม้กับ
น้ำมะเขือเทศครับแล้วส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบนะคะก็จะมีดังนี้เลยได้นะคะ เราก็จะหั่นผลไม้ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะก็นี่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2เราจะทำน้ำสลัดกันค่ะ
ขั้นตอนน้ำสลัดทำยังไงครับ
เราก็จะใส่สลัดน้ำใสแบบนี้ แล้วก็เราจะใส่เป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตที่เราเลือกจะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบอื่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอาตามใจที่ชอบเลยชอบแบบไหนก็โยเกิร์ตชนิดนั้นเลยค่ะ
ครับ
น้ำใส่กันนะ
โอเคได้เลย
ผสม
ผสม
แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ
อ่ะเริ่มแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อไปอะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอาผักผลไม้ทั้งหมดนะคะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอเค
โอเคนะคะ เราก็ได้น้ำสลัดแล้วต่อไปเราจะมา ผสมคลุกเคล้าผักผลไม้กันค่ะ โดยผักผลไม้ที่เราใช้นะคะ จะมีทั้งหมด7สีค่ะ สีแรกนะคะ สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวนะคะ จะเป็นผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน แคโรทีนอยด์ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงและสดใสค่ะ มี เช่นนะคะฝรั่งบรอกโคลี
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลเขียว แล้วก็ผักกาด
ผักกาด
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผักผลไม้สีเหลืองค่ะ ผักผลไม้สีเหลืองนะคะจะช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายระบบประสาท แถมยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ เช่นข้าวโพด แล้วก็แคนตาลูปด้วยค่ะ
กันตาลู
ต่อไปนะคะก็จะเป็นผักผลไม้สีม่วงค่ะ จะมีสารแอนโทไซยานินที่จะช่วยขจัด สารก่อมะเร็งค่ะ แล้วก็จะช่วยขยายหลอดเลือดและลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจค่ะ อยู่ใน กะหล่ำปีสีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผักผลไม้สีแดงค่ะ ก็จะอยู่ในมะเขือเทศแล้วก็บีทรูทค่ะ
มะเขือเทศ แล้วก็บีทรูทครับ
จะมีสารไลโคพีนนะคะ ที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผักผลไม้สีส้มค่ะ จะมีสารเบต้าแคโรทีน ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระลดคอเลสเตอรอล แถมยังป้องกันมะเร็งได้ด้วยค่ะ จะอยู่ในแครอทค่ะ
แครอทครับ
ต่อไปนะคะผักผลไม้สีขาวค่ะ จะอุดมไปด้วยสารแพคติน ที่จะช่วยปรับสมดุลและปริมาณน้ำตาลในเส้นเลือดค่ะ อยู่ใน บุกขาวค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกผักผลไม้สีขาวแบบผักกาดได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวให้ช่วยคลุกหน่อยนะ
โอเค อ่ะ น่าจะเข้ากันแล้วแหละ
พอส่วนผสมเราเข้ากันแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่น้ำสลัดลงไปก่อนครึ่งนึง อ่ะพอแล้ว แล้วก็คลุกอีกครั้งหนึ่ง
น้ำสลัดที่เหลือเหลือไว้ทำไม
ก็เอาไว้ราดข้างบนอีกรอบหนึ่งไง
อืม
โอเคได้แล้วแหละ
โอเค
ต่อไปเราก็จะตักใส่จานที่เราตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ใส่ให้สวยๆ
ไปเลยสวยๆนะ โอเคพอแล้วแหละ พอเราตักใส่จานเสร็จแล้วนะ เราก็จะ ราดน้ำสลัดอีกรอบหนึ่ง
พอแล้วแหละน่าได้แหละ
โอเค เสร็จแล้ว เมนูแรกของเรา สลัดผักผลไม้ค่ะ
ก็เมื่อกี้เราได้อะไรไป
เมื่อกี้ได้สลัดผักผลไม้แล้ว
ต่อไปก็ยังเหลือการทำน้ำมะเขือเทศปั่น
ใช่
ก็ส่วนประกอบนะวันนี้มี2สูตร สูตร มะเขือเทศต้มแล้วกับมะเขือเทศที่ยังไม่ต้ม ก็ส่วนประกอบสำคัญมีขาดไม่ได้มะเขือเทศ น้ำเชื่อม เกลือ
แล้วก็มะนาว
มะนาวและที่สำคัญก็เครื่องปั่นของเรา เอาวิธีการทำนะครับ วันนี้เราจะทำแบบมะเขือเทศที่สุกแล้วขั้นตอนการทำอันดับหนึ่งก็นำมะเขือเทศไปต้มปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็เราจะนำมาใส่เครื่องปั่นกันเลยครับ
ใส่เท่าไหร่พออะค่ะ
ใส่ตามชอบเลยครับ
ชอบน้อยก็ใส่น้อยได้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าอยากได้รสชาติมากก็ใส่มากครับ หมดแล้วแหละ
พอแล้วไม่ชอบ
ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
สัก3 ช้อนโต๊ะก็ได้ครับ
แล้วแต่ถ้าชอบหวานก็ใส่มากถ้าชอบไม่หวานก็ใส่น้อย
ถูกต้อง ประมาณนี้ เมื่อเราได้แล้ว
ต่อไปก็เกลือค่ะ
เกลือครับประมาณ1 ช้อนชา เพื่อชูรสชาติ แล้วก็
มะนาว
มะนาว เพื่อความเปรี้ยวนิดนึง ใส่ไป อุ้ย ก็ ทีนี้ก็ปิดฝานะครับ ปั่นให้ละเอียด เลย
ได้แล้วแหละ
โอเคนี่เราก็มาถึงขั้นตอนของการชิมรสชาติว่าใช้ได้ไหม โอเค อร่อย เมื่อเราได้ น้ำมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งของเราใส่เข้าไปปั่นอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้วเราก็จะใส่แก้วของเราที่เตรียมไว้ครับ เรียบร้อยนี่คือน้ำมะเขือเทศของเราในวันนี้ครับ
ค่ะนี่เราก็ทำทั้งสองเมนูเสร็จแล้วนะคะแต่ว่า ไม่ยังไม่รู้สรรพคุณของน้ำมะเขือเทศเลยค่ะเดี๋ยวให้ช่วยบอกสรรพคุณก่อน
ได้ ก็สรรพคุณของมะเขือเทศนะครับช่วยย่อยอาหารช่วยระบายดับกระหายช่วยรักษาแผลร้อนในในช่องปากนะครับถึงประโยชน์ของมะเขือเทศเนี่ยจะมีหลายเรื่องมากเลยเช่นต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่การกินมะเขือเทศเป็นประจำเนี่ยจะช่วยให้เราห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเป็นแหล่งอุดมไปด้วยวิตามิน A B C E และธาตุโพแทสเซียมทั้งหมดครับจะช่วยให้เราแข็งแรง
อ๋อค่ะ
สำหรับวันนี้ก็พวกเราก็นำเสนอ2รายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ปลายทางที่ฉันรอเธอ ที่สุดก็จบตรงนี้ ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร ก็เข้าใจว่าวันเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไป แต่ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว อย่าห่วงเลย